นี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยในเรื่อง เรื่องอะไรคะ
คำมาตราตัวสะกด
อ่ามาตราตัวสะกดนะคะ หมายถึงอะไร
หมายถึงพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระ และมีเสียงผสมเข้ากับสระ มีเก้ามาตรา
มีมาตราแม่ กก แม่
แม่กด แม่กบ แม่กล แม่กุม แม่เกย
แม่
แม่กุ้ง แม่
เกย
แม่กอกา
แม่กอกามีตัวสะกดไหมคะ
ไม่
ไม่มีตัวสะกดก่อนที่เราจะเรียนเรามาฟังฟังเพลงมาตราตัวสะกดก่อนค่ะ อ่า อ่า
กอกาไม่มีตัวสะกด แม่อื่นกำหนดมีตัวสะกดทุกตัว
กเกยเกตัวสะกดและตรงกันแน่ไม่ปวดหัว กกก็ลงชัวตัวสะกดหลายตัวแน่ไม่เหมือนแม่เลย
กาไม่มีตัวสะกด แม่อื่นกำหนดมีตัวสะกดทุกตัว
กเกยเกงตัวสะกดและตรงกันแน่ไม่ปวด
เราร้องเพลงไปเนาะเดี๋ยววันนี้ครูมีเกมให้เรียนเล่นนะคะ เกมมาตราตัวสะกดแม่ต่างๆเนาะโดยครูจะมีคำศัพท์นะคะ และอ่านให้เรียนฟังและให้นักเรียนจำแนกเนาะแยกแยะว่าเป็นคำมาตราแม่อะไร โดยจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม อ่าเชิญค่ะ กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่สอง มาดูอ่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง
หนึ่ง
อ่ะกลุ่มหนึ่งมาทางนี้ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเอากลุ่มสอง
อ่ะกลุ่มสองทางนี้ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ
ต่อแถวไหมคะครูฉันมาก่อนผมมาก่อนครับ
เอาโอเคไม่เถียงกันนะคะอ่ะโอเค
กลุ่มหนึ่งเหรอกลุ่มหนึ่งไปอยู่ตรงนู้น
ไม่เอาซอก่อนเลยถ้าเอาซอดีกว่าละไม่เอาอ่ะ
อ่าคำแรกคำแรกคำว่า อ่านด้วยนะ อ่านด้วยนะ
กับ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 
กาบอยู่ในมาตราแม่ แม่
กบ
กบอ่าถูกต้องค่ะคะแนน
เบอร์เลยคะ
หนึ่งคะแนนหนึ่ง
เบอร์เลยคะ
เบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
ต่อไป
ไปเตอร์มา ชมดชมด
ไปคำว่า
หอน
อ่ะ อ่านว่า
หอยอนอยอยอเอ็ดยอน
อ่ายอนอยู่ในมาตราแม่ โกน หนึ่งคะแนนค่ะ
พวก สองคะแนนแล้วครับ
อ่าต่อไปคำต่อไปเอาแตงโมอยากกินแตงโมคำว่า
ไม่
ผัก อยู่ในมาตราแม่ ตกอ่า
อาจารย์
ไปหนึ่งคะแนน
อาจารย์โคไก่กุ้งเป็นปลาปลา มา
ต่อไปคุณครูอยากกิน มะเขือ
น้องน้อง
น้องอ่าอยู่ในมาตราแม่ แม่
คน
กงถูกต้อง
อา
อ่า ต่อไป อยากกินแฮมเบอร์เกอร์
ทำไมเขามีสี่คนอ่ะ
เริ่มเลย
ลง
ใครกดก่อนอ่าซออยู่ในมาตราแม่
กง
กง ต่อไปครูอยากกินมะม่วง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยง อ่าต่อไปอยากกินปลาหมึกคำว่า
เด้ เด้เด้เด้ผมก่อนผมก่อน
อยู่ในมาตราแม่
โก
กกถูกต้อง
ใคร
ปลาหมึกมันอร่อยผู้หญิงติดใจ คำว่า
อุ้ย เด็ก
นอนเละ
คำว่า
เล็กก่อน
คำว่า
เละ
เล็ก
คำว่า
มันมันมัน
มัน เล่
มัน
ต้องไม่อ่าน
ไอ้โป้ไม่โกไอ้โป้ไม่โก
ไอ้โป้ง
ต้องไม่อ่านเอาพวกไม่อ่านครู
โป้ไม่อ่าน
กินฟัง
มัน
ฟังมันก็
อ่า
มันมัน
มัน
อ่าอ่าอ่าโอเค
มัน
โอเค มันอยู่ในมาตราแม่
โก
โกน อ่า ต่อไป ต่อไป คำว่า
โก ตองครับตองตอง
ต้อง
ตอง
ใครกดก่อน
หนูครับผม
ที่หนึ่ง
อ่า อยู่ในมาตราแม่ โกง ต่อไป คำว่า
บ้าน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 
บานอยู่ในมาตราแม่
เฮ้ยเสมอเสมอน้องบนเฮ้ย
แม่ ต่อไป
เสมอ
คำว่า
ออกออก
กดก่อนหนูกดก่อน
ใครกดก่อนอ่ากดก่อนคำว่า
อ๋อ
ออกอยู่ในมาตราแม่
ได้เท่าไหร่
โก
ออก
หกแล้วนะ
ไป
เจ็ด
อยาก กินมะม่วงจังเลยมะม่วงคำว่า
น้อง
คำว่า
ปิดปิด ปาปีลอปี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 
ไม่ถูก คำว่าอะไร ปีนอยู่ในมาตราแม่อะไร
โคเตเตอร์ไม่โกปี
ฮะ
ปี ปีมือมันบางอย่างเงี้ยไปแล้วมือมือมันไป
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่สองคนนี้เอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะไม่เถียงกันนะ
ไป
คำว่า
เอา
อยู่ในมาตราแม่ เออมันไม่มี
มี
เอาใหม่
โอ้ยก็เร็วๆดิ
คำว่า
บ้านไม่ใช่ไม่ใช่
คำว่า อยู่ในมาตราแม่
กง
โอ้
เย้
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เย้ ต้องสู้
ต่อไปคำว่า
พ่อ ทอง
ไม่อ่านไม่ก็
ทออยู่ในมาตราแม่กด ต่อไป
เมื่อกี้เรามาอยู่นี่ก่อน
อ๋อ
ฟังน
นมนมนมหอเราอุ่นหนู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 
นมนม นหนู หนู นอนออุ
ไม่ถูกเอาใหม่เอาใหม่อ่านดีๆ
นออุนอนูนี่นู่นนู่น
นู่น นู่นนู่น
นนนนนนน
นนน นนนนนนน
อ่ะ อ่ะ
นน
นู่นอยู่ในแม่โกน
ได้ไหม
ใครฟังคุณเราได้
กี่คะแนนแล้วคะกี่คะแนนละ
สองสี่หกแปดแล้วค่ะ
แปดคะแนนแล้วนะ
สอง
อ่า
สี่
ต่อไปคำว่า
ลอง ล่าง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 เขากดแล้วไอ้ในบอลล่องล่างกดแล้วก็ล่าง
เมื่อกี้กดแล้วนอนเขากดแล้วครู
เอาใหม่ใหม่เอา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 ดีๆนะเอาดีๆนะ คำว่า
ท่า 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 ท่านี่น้อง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไหม น้องโอ้ มั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้
เอ้า
อ่าต่อไป
แล้วมาไม่รู้เรื่อง
คำว่า
มันมัน
มัน
มัน
พี่กดก่อน
มัน มือบังนะมือบัง
มันอยู่ในมาตราแม่
มือบังนะมือบังนะ
โอน
มือบังนะมือบัง
อ่าเอามือเอามือไว้ข้างหลังเอามือไว้ข้างหลัง เอามือไว้ข้างหลัง คำว่า
มือไว้ข้างหลัง
ปีน อ้าพี่
อ่าปีนอยู่ในมาตราแม่
กง
โกนกี่คะแนนแล้ว
เก้า
เก้าคะแนนแล้วนะ
ใครได้เก้า
รอพวกเรา
มาลุ้นกันนะ
สองเราแรง
เอามือหนีก่อนเอามือไว้ข้างหลัง
ก็พี่ได้เชียวก็เซนอ่ะ
ยังยังยังอ่ะทุกคนทุกคนอ่ะฟังเชียร์เชียร์เชียร์ไม่เถียงกันละอ่ะพร้อมนะพร้อมนะ
ไม่ก็อยู่ข้างหลัง
เอามือไว้ข้างหลัง เอาวะ
ออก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 หนูกด
อ่าใครกดก่อน ก่อนได้เท่าไหร่คะ
เก้าเก้า
เก้าแล้วเก้าแล้ว
หนูอ่านก่อน
ฮะ
หนูอ่านก่อน
อ่ะมาไป
สลับกัน
อ่ะสลับกันบ้างสลับกันบ้างคำนี้ง่ายมากคำนี้ง่ายมาก
เล่นเล่น
ไม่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 มันมันมออะนอมันอ่ะถึงหรือยัง
แล้ว
ชนะคือกลุ่มที่
สอง
สองอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะนั่งที่ค่ะกลุ่มที่ชนะมาเลือกของรางวัลค่ะอ่าได้รางวัลแล้วทำยังไงคะ
ขอบคุณ
อ่าไปนั่งที่เลยค่ะอ่า
อันนี้เรื่องเรา
รางวัลน่ารักไหมคะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ
เรื่องมาตราตัวสะกด
อ่ามาตราตัวสะกดสนุกไหมคะวันนี้
สนุก
สนุกได้ทำอะไรบ้าง
ได้เล่น
ได้ทำอะไรบ้าง
ได้ร้องเพลง
ได้ร้องเพลงได้
เล่นเกม
เล่นเกมและได้อะไรอีกอ่าของรางวัลใบงานทำได้ไหมคะ
ทำได้
ใบงานทำได้ไหมคะทำได้เนาะไตเติ้ลคุณหญิงจะถามว่ามดอยู่ในมาตราแม่อะไร มด มด
แม่กุด
แม่กด มีตัวอะไรสะกด
ดอเด็ก
ดอเด็กเก่งมากอ่ะคุณหญิงจะถามว่าคำว่า สดอยู่ในแม่อะไร สด
แม่กุด
ไม่กดเพราะว่ามีอะไรเป็นตัวสะกด
ดอเด็ก
ดอเด็กเก่งมาก เอาวันนี้เรียนมาตราตัวสะกดสนุกไหมคะ สนุกค่ะ คุณครูจะถามว่ามาตราตัวสะกดมีกี่แม่คะ
เก้าแม่
เก้าแม่ วันนี้เรียนเป็นยังไงคะ
สนุก
สนุกค่ะ ได้รางวัลไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า ถ้าอยากได้บางคนไม่ได้ ถ้าอยากได้ต้อง ต้องไปเล่นเกมหน้าเกมวันวิชาวันต่อไปนะคะ มีเกมให้เล่นอีกเนาะ